สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ตัด ข้อของ Paint Lady เพื่อที่จะเอาไปลง ชำใหม่นะครับเพราะว่าสังเกตได้ว่าเขาเริ่มยาวมากแล้ว นะฮะก็เขาก็มีรากอากาศและซึ่งรากอากาศพวกนี้เขาก็จะเริ่มแห้งไปถ้าเกิดสมมุติว่า เขา ไม่ได้ตัดยอดไปชำในที่ใหม่เขาก็จะเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มเหี่ยวลงไปนะครับ Paint Lady เป็นไม้ที่ มีความสวยอยู่อย่างหนึ่งคือว่าใบของเขา เมื่อตอนเด็กๆอะฮะใบของเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วก็จะมีด่างตรงเนี้ย ด่างครับ จุดเป็นด่างจุดกระจายทั่วใบไปเลยแล้ว ถ้าเขาโตขึ้นเรื่อยๆใบของเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเข้มขึ้นเม็ดจุดเหลืองก็จะหายไป นะฮะ แล้วก็ค่อยกลายเป็นสีเขียว อย่างนี้ นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม ฮะเขาจะเริ่มหายไปแล้วตอนนี้เรามาดูใบที่เขาแบบเริ่ม แก่ขึ้นเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้ จะเริ่มเขียวเลย แต่ว่ามันก็ยังคงมีบางจุดที่ยังมีจุดเหลืองๆอยู่บ้าง นะฮะ แต่ใบอ่อนเขาก็จะสวยมากเป็น สีเหลืองเข้ม แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดใบตัดยอดยกยอดไป เพื่อที่จะให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่ สังเกตจากตัวที่ หน่อของเขาที่จะแตกมาใหม่ก็จะมีขึ้นมาตามใบตาม ก้านข้างล่างนี้เห็นไหมครับ ตามก้านข้างล่างเนี้ย มันจะขึ้นมาตามนี้เดี๋ยวเราจะตัดตรงข้อตรงนี้แล้วก็ จะ เอาไปชำในกระถางใหม่ตัวนี้ก็คือว่าตัวเนี้ย ผมได้ทำการตัดไปแล้วครั้งหนึ่ง ตัดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เลยแตกตาออกมาใหม่ นี่อันนี้คือรอยเก่าที่ผมตัดไปแล้วแล้วเขาก็แตก ขึ้นมาใหม่เป็นยอดนี้ ยอดปัจจุบัน นะทีนี้ผมก็จะตัด ให้เขา เพื่อที่จะแตกยอดออกมาใหม่ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะตัดช่วงนี้ ตัดออกไปแล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวเขาก็จะ เป็นยอดใหม่ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวจะมาเริ่มตัดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมีดตรงนี้เนาะที่เหลือก็คือว่ามันจะมี รากข้างบนเห็นไหมฮะจะมี รากที่เป็นรากอากาศอยู่แต่เราก็จะตัดใต้ตรงนี้ ออกไป อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งเนาะตัดก่อนดีกว่า <laughs> ถ่ายมือเดียวมันตัดไม่ถนัดนะครับ ตอนนี้ผมได้ตัดแล้วเนาะตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะของนี้ก็จะดูเนื้อของ ตัวด้านในเขาก็จะเป็นสีชมพูแล้วเขาจะมียางนิดนึงทีนี้พวกนี้เป็นแผล <coughs> เขาเป็นแผลอยู่เนาะเราก็ต้องหาปูนแดงมาทาเขาเพื่อให้เขาสมานแผล แล้วก็จะได้ไม่ติดพวกเชื้อไวรัสพวกเชื้อลงเชื้อรามันจะทำให้แผลเขาเน่านะครับ อันนี้ก็คือกิ่งที่เราตัดออกมาเรียบร้อย นะฮะนี่ เดี๋ยวเราก็จะทาปูนแดงแล้วก็ จะเอาไปเขาไปชำต่อไปนะครับ เรามาดูวัสดุปลูกกันดีกว่าเนาะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีขุยมะพร้าวแช่น้ำ นะครับ อย่างนี้ สัก2 วันแล้วก็ให้เอาสารเทนนิน ข้างในของเขาออกให้หมดก่อนเนาะแล้วเขาก็ เอาลงมาปลูกได้ นะฮะ แต่จะบอกว่าช่วงการชำช่วงแรกไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้รากของเขาน่ะ ไหม้ ไม่ใช่ไม่ไหม้ก็คือว่าเดี๋ยวรากของเขาอะ <coughs> ยัง หาอาหารไม่ได้ประมาณนั้น ก็ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเดี๋ยวเราค่อยชำแล้วก็ค่อยเดี๋ยวเราเอาลงอบ เนี่ยนะฮะก็เป็นประมาณนี้ แล้วเราก็เอา ทีนี้ ชำลงไปเลยทาปูนแดงแล้ว นี่ฮะ ทาปูนแล้วแดงแล้วก็เดี๋ยวก็ชำแล้วก็เดี๋ยวก็ เอา เข้าอบ นะครับ มาดูกันต่อนะครับอันนี้คือผมยัด ตัว ขุยมะพร้าวซึ่งผ่านการแช่น้ำเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เราเอาก็ลงปลูกลักษณะนี้เลย อย่างนี้ ใบเขาอาจจะ งอบ้างเอียงบ้างมันลักษณะอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเขาเข้าอบแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะชูใบขึ้นมาเองนะฮะเข้าอบก็ประมาณ 1-2 สัปดาห์อบเพื่อที่จะทำให้รากเขา วิ่งก่อนให้รากเขาวิ่งให้หาอาหารได้ก่อนนะครับทีนี้ช่วงแรกๆก็อาจจะมีการช็อกของ เนื้อไม้ของตัว ต้นเขาเองอยู่เพราะว่าเขาเพิ่งออกมาจากต้นแม่เขาเนาะ เนี่ยเพิ่งออกมาตรงนี้เขาอาจจะมีการสลดใบสลดลงบ้าง เหี่ยวบ้างประมาณนั้นแต่ไม่มีปัญหาครับพอเขาฟื้นตัวได้ใบเขาก็จะเด้งขึ้นมาเองประมาณนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเอาเข้าอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะรดน้ำสักหน่อย นะครับ แล้วก็รดน้ำไปเลย เอาแบบให้ชุ่มๆเลยเนาะ เอาแบบให้ชุ่มๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าอบแล้วเขาก็จะไม่ได้รับน้ำและ ก็คือว่า เอาให้เขาชุ่มๆไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพร้อมจะเข้าอบได้เลย นะครับ อันนี้เป็น EP แรกของผมก็เลยตะกุกตะกักนิดนึง ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ยังไงก็ รบกวนท่านผู้ชมด้วยว่าช่วยกด Subscribe ให้ผมนิดนึงเนาะ ผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ เอาเข้าอบกันเลย แต่ว่าไอ้ที่ผมจะเข้าอบอ่ะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะเข้าอบ โดยการใช้ถุงครอบเนาะ ถุงครอบเอาไว้เพื่อที่รักษาอุณหภูมิภายในของเขา เพื่อที่จะให้เขาอะรากวิ่งก่อนนะฮะ แล้วค่อยออกมาภายนอกประมาณ 1-2 สัปดาห์ นะครับ ประมาณนี้ ยังไงฝากกด Subscribe ติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ